สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดเล่าเรื่องต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานค่ะ ก็นินทาสามีให้ทุกคนฟังนะคะทุกคน เนื่องจากที่เขาเคยพูดค่ะว่า ชีวิตเราสองคนนะคะ ตอนนี้น่ะคือแผนการทุกอย่างที่เขาวางให้ ชีวิตเราจะอยู่แบบ สบายมากแบบไม่ลำบากค่ะ วันก็จะขอเล่าให้ฟังนะคะ บังเอิญว่าเมื่อวานนะวันเล่าเรื่องนี้ไปในช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ด แล้ววันน่ะ เผลอไปอัดคลิปไว้นะคะ มันก็เลยมีเสียงตอนที่วันเล่า วันก็เลยอยากทำเรื่อง ให้ฟังยาวๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังว่าวันเล่าเรื่องอะไรบ้าง วันขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า นินทาสามีนะคะ และตอนนี้ก็มาแบบหน้าซีดๆ คือวันจะเข้านอนแล้วค่ะทุกคน วันก็อยากทำคลิปนี้ เอาไว้ก่อนนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่วันเคยเล่าให้หลายๆคนหลายๆท่าน ที่ติดตามวันจะจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ เรื่องการวางแผนการใช้เงินของสามีวันค่ะ ถ้าพูดว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีไหม วันก็จะบอกว่า ถ้าพูดถึงวัฒนธรรมในรูปแบบของฝรั่ง เขาเป็นผู้ชายที่ดีมากค่ะ ที่เราได้ได้มาเป็นภรรยาเขานะคะ แต่ถ้าพูดถึงวัฒนธรรมไทย เขาก็อาจจะบกพร่อง <laughs> ไม่ถูกใจ ไม่โดนใจวันเท่าไหร่ ตรงที่ สามีเขาเป็นคนไม่ตามใจวันเรื่องการใช้เงินค่ะทุกคน นั่นคือเราแต่งงานกันมา สิบสอง ปีแล้วนะคะ วันไม่มีบ้าน วันไม่มีรถที่เมืองไทยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นที่อยู่ใน ระดับฐานะเดียวกันนะคะ เขาคงจะมีบ้านมีรถที่เมืองไทยแล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นการกู้เงินซื้อ หรือไม่ก็ผ่อนจ่าย นะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้วันมีงานประจำค่ะ ซึ่งวันสามารถกู้เงินได้นะคะ และสามีสามารถกู้เงินซื้อบ้านหลังใหญ่ ๆ ที่เมืองไทยได้เลย แล้วเราก็ผ่อนผ่อนได้สบายค่ะกับเงินเดือนที่วันมีอยู่ในทุกวันนี้นะคะ แต่ว่าสามีวัน เขาแต่งงานกับวันตอนที่เขาอายุ ห้าสิบห้า ปี แล้ววันก็อายุ สามสิบห้า ปี นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรา เราได้มานั่งคุยกันค่ะว่าเราสองคนเนี่ย พร้อมที่จะเป็นหนี้ไหม ด้วยความที่ตัววันเอง เรียกว่าวันหนี <laughs> หนีออกมาจากเมืองไทย หาทางออกมาจากเมืองไทย เพราะว่า เราเป็นคนคล้ายๆกับ เป็นคนโง่คนหนึ่งที่อยู่ในเมืองไทยทำอะไรก็ ผิดพลาดทางธุรกิจต่างๆเยอะมาก มีหนี้สินต่างๆเยอะมาก แล้วเป็นหนี้สินที่คนอื่น สร้างให้เราด้วยซ้ำไปนะคะ ด้วยความที่เราโง่ในเรื่องของการทำธุรกิจหลายๆอย่าง และเชื่อคนง่ายเกินไป ทำให้วันเป็นหนี้เยอะมาก แล้วช่วงที่วันเป็นหนี้น่ะ วันหา ใช้จ่ายด้วยตัวเอง รับผิดชอบหนี้ทุกอย่างด้วยตัวเอง ทำงานทุกอย่างด้วยตัวเอง แล้ววันรู้สึกว่าวันเหนื่อยแล้ววันเข็ดมากกับชีวิตของการมีหนี้ นะคะ ก็คือวันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย บางวันนอนน้อยมาก แล้วร่างกายของวันนะคะ วันนะคะจะผอมมากเลยค่ะ คือพักผ่อนน้อย แต่กินเต็มที่นะคะ ไม่ต้องห่วง วันพักผ่อนน้อยมากค่ะทุกคน เพื่อที่จะหาเงินมาใช้หนี้นะคะ แบบที่ไม่อยากจะให้รบกวนคนอื่น เพราะฉะนั้นพอวันรู้จักกับสามีวัน แล้วสามีวันปลดหนี้ให้วันทุกอย่างเลย พอเราคุยกันค่ะว่าชีวิตต่อจากเนี้ย เมื่อเราแต่งงานกันแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบไหน วันก็เลยเลือกค่ะ คุยกับสามีว่าเราไม่เป็นหนี้แล้วนะ ฉันคือการเป็นหนี้อ่ะทุกคนมันเหมือนกับเราอยู่ในคุกเลยค่ะ เราไม่มีอิสระเลยค่ะ เราจะทำอะไรแบบ ดั่งใจเราไม่ได้เลยค่ะ แล้วเราต้องเดินไปตามเส้นทางที่มันต้องหาเงินใช้หนี้อย่างเดียว นะคะ วันเลยบอกสามีว่าวันไม่อยากเป็นแบบนั้น ส่วนสามีเขาก็บอกว่า เขาก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นเช่นกัน ตอนที่เราแต่งงานกันสามีวันมีหนี้ไหม มีค่ะทุกคน <laughs> ด้วยความที่เขาอ่ะกู้เงินไปแต่งงานวัน แต่งแต่งวันนะคะ ไอ้ด้วยสินสอดหนึ่งล้านบาทที่วันเคยเล่าให้ทุกคนฟัง เขาไม่ได้มีเงินหนึ่งล้านค่ะ ในตอนนู้นนะคะ พอเราเปิดเผยคุยกันแบบเปิดอก วันไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทในบัญชี และมีหนี้สินติดตัวประมาณหนึ่งล้านบาท ส่วนสามีนะคะ เขาบอกว่าเขามีหนี้อยู่ประมาณ หกหมื่น โครนในตอนนั้นนะคะ ซึ่งมันเป็นหนี้ที่เขา <laughs> กู้ธนาคารไปแต่งงานวันค่ะทุกคน เขามีเงินส่วนหนึ่งแต่มันไม่ครบนะคะ วันจำได้ว่าเขาโอนไปให้วันเนี่ย หกหมื่น หกหมื่น และ สามหมื่น นะคะ โอนไปแบบสามรอบนะคะ เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยแหละมันเป็นหนี้ก้อนเดียวที่เขามี วันก็เลยเอาตายแล้ว นะคะ เราสองคนมีแต่หนี้เลยอะ เราจะอยู่ได้ไหม ตอนนั้นวันท้อเลยนะคะ ทุกคน วันท้อวันจะเอายังไงกับชีวิตดีหลังจากนี้นะคะ วันก็ตัดสินใจ วันจะอยู่กับเขา เพราะว่าทุกหนี้ของเขาอะ มันเป็นเพราะเรา เราสร้างหนี้อีกแล้ว มันเหมือนเราสร้างภาระให้เขาอีกแล้วประมาณนั้น เราสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอีกแล้ว คือวันถ้าเลือกได้นะคะ วันจะไม่ทำเด็ดขาดค่ะ พอวัน ตัดสินใจว่าวันจะจับมือผู้ชายคนนี้เดินไปข้างหน้า เขาก็เล่าให้วันฟังค่ะว่า ตอนนี้เขามีแผนยังไงในการใช้ชีวิต เราต้องทำแบบนี้นะ วันบอกจริงๆนะคะว่าเราสองคนนะคุยกันตั้งแต่เดือนแรกที่วันทำงาน เราจะเก็บเงินกันค่ะ วันจะบอกทุกคนนะคะว่าเราเก็บเงินกันยังไง เราตั้งใจมากๆค่ะ ที่เราจะเก็บเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น โครน ให้ได้ทั้งคู่ตั้งแต่ สิบสอง ปีที่แล้วค่ะ เก็บสะสมตั้งแต่ สิบสอง ปีที่แล้ว ได้ หนึ่งหมื่น โครนทุกเดือนไหม ไม่ได้ค่ะทุกคน ไม่ได้ทุกเดือน แต่เดือนไหนที่ได้คือใส่เต็มที่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พอมาถึง สาม ปีที่แล้วค่ะ ก่อนที่โควิดจะมา ก็คือวันทำงานครบ สิบ ปี สามีวันก็เปิดตัวเลขในบัญชี ซึ่งเป็นสิ่งที่วันไม่เคยสนใจเลยค่ะว่าวันมีเงินเก็บเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ในบัญชีที่เป็นชื่อของเราสองคน เวลาเราจะเข้าไปเช็คนะคะ มันจะต้องมีรหัสลับอะไรเยอะแยะมากมายของสวีเดนและนอร์เวย์ มันต้อง login เข้าอ่ะ มันเป็นคนขี้เกียจค่ะ เปิด login หลายๆรอบ เปิดโค้ด เปิดอะไรหลายๆรอบ แล้วมันเกี่ยวกับการเงิน แล้วมันเกี่ยวกับภาษา ที่เราไม่ค่อยสะดวก ไม่ค่อยถนัด ไม่เก่ง วันก็เลยเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยค่ะ วันโอนเงินเป็น กดเงินใช้เป็น แต่วันเช็คอะไรต่างๆ ไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็บอกเราว่าเนี่ยเงินเรานะ ตอนนี้นะ เราอยู่ได้จนถึงเกษียณอายุเลยนะ แล้วก็บลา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  ประมาณว่าเงินที่เราเก็บมาเนี่ย เราสามารถดูแลเราสองคน ไปได้ตลอดชีวิตแบบมั่นคงมากๆ ชีวิตเราหลังจากที่วันทำงานครบ สิบ ปี นั่นคือ สอง ปีที่แล้วนะคะ เราก็จะอยู่ได้แบบสบายมากๆ สามีพูดแบบนี้ หลังจากนั้นคือเราจะสบายๆ อยากทำงานก็ทำ ไม่อยากทำก็หยุดได้เลยประมาณนี้ เขาก็วางแผนแบบนี้มาค่ะ แล้ววันก็เห็นว่าเออมันมันทำได้ มันเป็นแผนที่เราฟังเขาแล้วมันมีประโยชน์จริงๆนะคะ แล้วทีเนี้ยวันนี้วันก็ได้ยินเรื่องราวจากเมียฝรั่งหลายๆท่านที่เขาพูดถึงสามีที่อาอายุมากเหมือนกับสามีวันนะคะ หลายๆคนอาจจะได้เงินเกษียณอายุน้อยมากๆค่ะ แต่ว่า สามีวันน่ะเขามีการวางแผนชีวิตของเขาไว้ดีมากๆค่ะ พอเขาทำงานอยู่ที่ประเทศสวีเดนถึงอายุ ห้าสิบ ปี ภาษีของ ของที่นอร์เวย์และสวีเดนนะคะ เขาจะคำนวณให้เลยนะคะว่าถ้าเราทำงานจนถึงอายุ ห้าสิบ ปี เราจะได้เงินตอนเกษียณอายุเดือนละประมาณเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้ตามนั้นเป๊ะๆแต่ก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วสามีวันรู้สึกว่าอ๋อไม่ได้แล้ว ค่าเงินสวีเดนนะมันน้อยกว่านอร์เวย์ เขาจะต้องเปลี่ยนรีบเปลี่ยน ประเทศที่ทำงานจากสวีเดนต้องไปทำงานนอร์เวย์ให้ได้ เพราะว่าค่าแรงของนอร์เวย์นะคะ เรียกว่าสูงกว่าสวีเดนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบหนึ่งเท่าตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนจากสวีเดนข้ามประเทศมาทำงานที่ฝั่งนอร์เวย์ ซึ่งเป็นช่วงที่เขาเจอวันและแต่งงานกับวัน วันก็เลยได้ทำงานในประเทศนอร์เวย์ ซึ่งตอนนี้วันทำงานมา สิบ ปี สามีวันบอกว่าวันจะได้เงินเกษียณอายุมากกว่าคนสวีเดนที่ทำงานในสวีเดนตลอดชีวิตอีกค่ะ วันพูดถึงงานที่เป็นผู้ใช้แรงงานนะคะ ไม่ได้พูดถึงงานของทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาเราสองคนน่ะโชคดีที่ได้ไปทำงานที่นอร์เวย์ เพราะว่าเงินเกษียณอายุเมื่อสะสมแล้วมันจะได้มากกว่าสวีเดนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันก็เลยเล่าเรื่องสามีวันให้ฟัง แล้วก็เดี๋ยวไปฟังในคลิปนะคะว่าวันพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์เผื่อใครอาจจะมีช่องทางแนวทางและความการแชร์ประสบการณ์ของวันครั้งนี้ อาจจะเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนหลายๆท่านก็ได้นะคะ ไปติดตามรับฟังกันค่ะ เหมือนที่วันเคยเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะ คือเขาขอลดงานลง วันเห็นช่องเมียฝรั่งหลายๆท่านที่อยู่ในสวีเดนเขาพูดถึงเรื่อง เงินเกษียณอายุของสามีซึ่งได้น้อยนะคะ ซึ่งมันไม่น้อยนะคะทุกคน มันจะเล่าให้ฟังว่า เขาจะมีช่วง generation คือช่วงชีวิตนะคะ สามีวันน่ะอีกสองปีจะเกษียณ แต่แกน่ะเป็นมนุษย์ที่วางแผนการเงินไว้ดีมากๆเลยค่ะ แกไม่ได้ทำงานดีนะคะ คือเรียนถึงอายุ สิบแปด ปี ก็เหมือนจบมหกอะค่ะ เรียนแค่จบมหกในสมัยนู้น แล้วแกก็ทำงานเลย แกบอกว่าตอนนั้นน่ะ ป่าไม้ของสวีเดนกำลังบูมมากเลยค่ะ แล้วเขานะคะ ต้องการ พนักงานขับรถขนส่งค่ะ ขนส่งไม้ ขนส่งสินค้าจากสวีเดน ในยุคนั้นสวีเดนกำลังบูมมาก มีสินค้าส่งออกหลายอย่างมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะไปตามโรงเรียนที่เด็กกำลังจะจบมหกอะค่ะ เขาก็จะไปรับสมัครงานในตำแหน่งพนักงานขับรถ ถ้าใครมีใบขับขี่ก็คือทำได้เลยประมาณนั้นนะคะ สามีวันบอกว่าแกก็ไปฝึกงาน คือตอนนั้นต้องอายุ ยี่สิบ ปีเราถึงจะได้ใบขับขี่รถประเภทรถบรรทุกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วพอแกก็ไปทำงานตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี แล้วก็จนถึงอายุ ยี่สิบ แกก็ได้ขับรถเองค่ะ คือแกวางแผนชีวิตมาดีมากๆ แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าแกเนี่ยเป็นเหมือนพวกวัยรุ่นนะคะ ที่มีอะไรกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงท้องค่ะ ที่เมืองนอกนะคะ บันชอบกฎหมายข้อนี้มากเลย คือสามีและภรรยาจะต้องรับผิดชอบชีวิตลูกด้วยกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกจนกว่าลูกจะอายุ ยี่สิบ ปี พ่อกับแม่ต้องช่วยกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ในกรณีที่พ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่า พอสามีวันนะคะ เขาเลือกที่จะไม่อยู่กับผู้หญิง และก็ขอรับผิดชอบ คือคำว่า ห้าสิบ ห้าสิบ คือลูกไปอยู่กับพ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาอยู่กับแม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามีวันเขาใช้เงื่อนไขเขาจะขอเป็นคนส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูกทุกอย่างค่ะ โดยที่ลูกไม่ต้องมาอยู่กับเขา เขาเลือกให้ลูกอะอยู่กับผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าใช้จ่ายอยู่ที่สามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เขาก็เลยทำงานค่ะ เขาเขาบอกว่าพอมีลูกแล้วเขาไม่ได้เข้าประเพณีแต่งงาน ไม่ได้อยู่กันเป็นครอบครัว เพียงแต่มีลูกกับผู้หญิงคนนั้น ประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาก็ทำงาน ช่วงที่เขาทำงานจนกว่าลูกอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ย เขาจ่ายทุกอย่างเลยค่ะ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นชีวิตที่หนักมาก พอประมาณ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กอะสูงมากค่ะ กว่าที่เด็กจะเรียนจบ จนกระทั่งมีลูกสองคนนะคะ จนกระทั่งกระทั่งลูกคนเล็กอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ เขาก็เลยเลิกที่จะส่ง ไม่ใช่เลิกนะคะ ไม่ต้องส่งแล้ว ก็ตอนนั้นเมื่อลูกคนเล็กอายุ ยี่สิบห้า ก็คือแต่งงานกับวันค่ะทุกคน แกบอกว่าก่อนหน้านั้นน่ะ แกไม่เคยมีความฝันเลย เพราะเงินน่ะจะถูกหักจากบัญชีอัตโนมัติ พอเงินเดือนเข้าจะถูกหักเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกทั้งหมดเลย มันจะมีหน่วยงานขึ้นมาจัดการ พวกครอบครัวที่หย่าร้าง ครอบครัวที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมีลูกประมาณนั้นนะคะ เงินแกก็จะไม่มีค่ะ คือไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะคะ แต่ก็มีน้อยมาก แต่แกเรียกว่าคนทำงานหนัก จนกระทั่งวันนี้คือแกอายุ หกสิบห้า ปี นอร์เวย์และสวีเดนเกษียณอายุ หกสิบเจ็ด แต่พอเราอายุ หกสิบสอง เราขอเกษียณก่อนได้ คำว่าขอเกษียณก็คือเราจะได้เงิน ชดเชยหลังเกษียณนะคะ ออกมาก่อน ซึ่งสามีวันก็ได้ เงินก้อนหนึ่งจากเกษียณอายุสวีเดน และแกก็ได้เงินก้อนหนึ่งจากเกษียณอายุนอร์เวย์ ก็เท่ากับว่าแกมีเงินเกษียณอายุสองทาง แล้วแกก็ทำงานด้วยเป็นสามทาง แกได้รายได้สามทางค่ะทุกคน ซึ่งมันเยอะไหมไหมมันเยอะมากมายหรือเปล่า มันไม่ได้เยอะมากมาย เพราะว่าแกเป็นคนใช้แรงงาน แกไม่ได้ทำงานแบบ นายธนาคาร ทนายความหรือหมอหรือวิศวกร อันนั้นน่ะเขาเรียกว่ารวยค่ะทุกคน แต่ของเราคือชีวิตธรรมดาค่ะ แต่พอแกขยันน่ะ คืองานที่แกทำมาตั้งแต่อายุสิบแปดปี ถึงแม้ว่าแกจะไม่ได้ใช้เงินเลย ถูกเอาไปเลี้ยงลูก ถูกเอาไปอะไรก็ตาม ไม่มีเงินซื้อบ้าน ไม่มีเงินซื้อรถเลย แต่เงินนะมันจะถูกสะสมเอาไว้นะคะ จนกระทั่งแกเกษียณอายุ แกก็เลยขอเกษียณตั้งแต่ หกสิบสอง ค่ะ ทุกวันนี้เรียกว่าแกได้เงินเดือนห้า สามทางอะทุกคน ที่วันเคยพูดว่าแกบอกว่าถ้าวันเหนื่อยเบื่อมีปัญหาที่ทำงานเยอะมาก วันไม่ต้องทำงานก็ได้ค่ะ วันก็มาอยู่กับแกในบ้านแบบนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแกจะจ่ายเองทั้งหมดเลย เมื่อก่อนเราจะหาร ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องหารแล้ว เพราะว่าแกมีเงิน นี่คือข้อดีของสามีวันนะคะ คือ แกจะมี limit และมีแผนค่ะว่าเราเก็บเงินมาจนถึงตอนนี้นะ พอหลังจากนี้นะ ฉันจะเป็นคนจ่ายเองนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ หลังจากนี้นี่คือเดือนที่สองเดือนที่สามที่วันเริ่มได้เก็บเงินตัวเองเต็มที่นะคะ ส่วนแกเองอ่ะก็ขอพูดกับวันว่าแกขอลดงานลง หรือเลือกที่จะไม่ทำงานเลย เพราะว่าแกได้เงินเดือนแบบแบบที่มันพอกับการจ่ายค่าน้ำมัน พอกับการจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่นี่นะคะ คือมันเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในบ้านเรือน ส่วนถ้าเราอยากไปเที่ยวนะคะ ก็ต้องทำงานพิเศษนะคะ ซึ่งแกก็ยังสามารถทำได้จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีนะคะ ก็หาทำงานพิเศษหรือไม่เราก็เก็บเห็ดขายค่ะทุกคน เพื่อที่จะได้เงินซื้อตั๋วกลับเมืองไทยหรือไปเที่ยวไหนๆอะไรประมาณนั้นวันก็เลยโอเคกับแกค่ะ ให้แกลดงานลง ตอนนี้สามีวันทำงานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกจะมีวันหยุดเยอะมาก ที่ผ่านมา ห้า วันแกหยุดอยู่บ้านคนเดียวค่ะ ทุกคนก็มีหน้าที่ขับรถไปส่งวันในบางวันที่วันไม่มีรถเมล์ไม่มีรถบัสจากตรงนี้ไปถึงที่ทำงาน ซึ่งไม่ใช่ทุกวันนะคะ แกก็จะขับ ช่วยขับรถให้เป็นบางวัน ซึ่งเป็นความสมัครใจและอ่าเป็นเป็นกิจกรรมที่แกอยากทำพูดง่ายๆนะคะ ว่าแกจะได้ไม่เหงาค่ะ แล้วทีเนี้ยนะคะ พอวันหยุดแบบเนี้ยอพอเราก็เหมือนกับเราได้มีกิจกรรมร่วมกันค่ะ แล้วส่วนตัวสามีวันนะคะ มันเป็นกิจวัตรกิจวัตรประจำวันนะคะ วันเห็นนาฬิกามันเกือบชั่วโมงแล้ววันเลยรีบพูดไปหน่อยนะคะ อ่า ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของแก สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงแกจะไปเรียกว่าไปรีแลกซ์อยู่บนเตียงนะคะ บางวันก็หลับบางวันก็ไม่หลับก็จะเป็นแบบนั้น ส่วนวันนะคะ วันบอกแกว่าวันยังหยุดทำงานไม่ได้ วันเป็นมนุษย์บ้า หยุดทำงานไม่ได้เพราะอะไร อยากได้เงินหรอเดือดร้อนไหม คือวันเป็นคนหยุดที่จะฝัน อะไรที่มันใหญ่ๆมาตั้งนานแล้วค่ะ วันมองในจุดวันนี้ วันไม่วันไม่อยากมองถึงอนาคตแล้ว แล้ววันก็รู้สึกรู้สึกพอเพียงจริงๆ วันไม่ใช่คนรวยนะคะ ไม่ได้มีเงินแบบหลักล้านเหมือนคนอื่นนะคะ แต่วันรู้สึกพอพอว่าเออเนี่ย ถ้าเราทำแค่นี้เราก็อยู่ได้ วันรู้สึกพอเพียง แล้ววันไม่อยากทำร้ายร่างกายตัวเอง แล้วทำร้ายจิตใจตัวเอง คือ คือเอ่อ คือตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก ฉันอยากได้บ้านหลังใหญ่ ฉันอยากมีรถ ฉันอยากมีเงิน ฉันอยากมีกระเป๋าแบรนด์เนม มันจะกลายเป็นภาระที่เราต้องต้องไปให้ถึง แล้วมันจะเป็นกลายเป็นการสร้างความ ความเครียดให้ตัวเองต้องบำบัดค่ะทุกคน ส่วนวันนะคะ วันมีความสุขแค่แกงเลียงหนึ่งถ้วย <laughs> โอ้ย มีความสุขมากแล้ว เพราะฉะนั้นวันก็เลย ชอบชีวิตของตัวเองค่ะ ชอบที่จะ ออกแบบตัวเอง ออกแบบชีวิตตัวเองได้ ตอนนี้คือไม่ได้อยากมีบ้านที่เมืองไทย หนึ่งเงินไม่พออยู่แล้วค่ะสองถ้าอยากมีบ้านในเมืองไทยมีได้ไหมได้แต่วันต้องทำงานหนักไปอีกสักประมาณสิบปี แต่ตอนนี้พอวันไม่อยากมีค่ะไม่อยากมีไม่อยากไม่อยากมีภาระทุกวันนี้ดีอยู่แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ไปจนกระทั่งตาย ก็คือดีมากแล้วค่ะมันติดอยู่อย่างเดียวคือวันน่ะเป็นคนที่ชอบทำอะไรตลอดเวลาจะให้วันมาอยู่บ้านอย่างเดียววันว่าวันคงขัด <laughs> ขัดจนพื้นกระดานเป็นสีขาวแน่เลยค่ะทุกคนคือวันต้องต้องมีกิจกรรมทำมาค่ะให้วันหางานทำในเมืองนี้ วันไม่อยากทำค่ะทุกคนเพราะว่าวันต้องไปเรียนหนังสือก่อนในเมืองนี้เขาต้องการแต่คนที่มีความรู้นะคะของวันนะเรียกว่ามีความสามารถครูวันทำอาหารเก่งน่าจะทำเพจด้วยครับจริงเหรอคะคุณไซอิ๋ววันไม่ได้ทำเพจอาหารเลยค่ะเพราะว่าอาหารวันมันไม่ค่อยลงทุนน่ะคุณไซอิ๋วคิดว่าไงคะ วันพร้อมที่จะลดงานลงนะคะถ้าวันนะมีแนวทางในการทำช่อง YouTube ให้มันได้รายได้มากขึ้นค่ะทุกคน คือวันน่ะเหมือนที่วันประเมินค่าตัวเองนะคะว่าตัววันเองต้องได้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งแสน บาทให้ได้ทุกวันนี้วันทำแม่บ้านโรงแรมบวกกับเงิน YouTube วันจะได้ประมาณ หนึ่งแสน บาทวันตั้งมูลค่าตัวเองไว้นะคะทุกคน หนึ่งแสน บาทนะทุกคนอย่าคิดอย่าอย่าคิดเรียกว่าอะไรดี <laughs> อย่าคิดว่ามันคือเงินทั้งหมดนะคะวันจ่ายภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนเงิน หนึ่งแสน บาทเราจะใช้ได้ประมาณ เจ็ดแสน ประมาณประมาณ หกแสน เออ หกหมื่น ประมาณนั้นนะคะ หกหมื่น ซึ่ง หกหมื่น เนี่ยมันคือ สองหมื่น โครนเวลาเราซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเงินทั้งหมดนะคะมันไม่ใช่เงินเก็บนะคะทุกคนวันอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อน วันก็จะตั้งค่าตัวเองค่ะว่าทำแบบที่เราทานนี่แหละครับลงในเพจโอเคเดี๋ยววันจะลองเปิดเพจอาหารนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำแนะนำเพราะฉะนั้นนะคะ วันก็เลยถ้าวันยังหาช่องทางการสร้างเงินสร้างรายได้มาทดแทนงานประจำไม่ได้วันก็ยังไม่อยากลดงานงานประจำค่ะเพราะวันคิดว่าตัววันเองยังมีคุณค่ายังเอายังเอากำลังกายตัวเองเนี่ยไป ทำเป็นเงินได้วันก็อยากทำอยากทำคือความอยากมันคือความสนุกและมันคือความต้องการด้วยวันก็เลยยังคงอยากทำงานแบบนี้สามีวันก็เลยให้โจทย์ว่างั้นก็คิดไปคิดไปปีต่อปีไปเพราะวันบอกหัวหน้าไว้แล้วว่า ความมั่นคงในการทำงานของวันน่ะหลังจากนี้มันจะไม่มีแล้วเพราะเมื่อก่อนน่ะ เรามีแม่เรามีฝันเมื่อก่อน <laughs> เดี๋ยวพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะ โอเคเดี๋ยววันทำนะคะคุณซาอิ๋วขอบคุณมากเลยที่แชร์พูดแล้วเหมือนน้ำตาจะไหลค่ะเพราะว่าวันเองนะคะเมื่อก่อนวันฝันเพื่อแม่วันอย่างเดียวเรียกสติก่อนเรียกสติ อ่าว่าเดี๋ยววันทำงานแล้วเดี๋ยววัน เก็บเงินไปให้แม่สร้างบ้าน บ้านของแม่ก็เหมือนบ้านของเรา แล้วแม่วันเป็นคนขยันค่ะ อยากให้แม่ทำสวน อยากให้แม่ปลูกนี่ อยากให้แม่ปลูกนั่น นั่นคือความฝันของวัน ส่วนตอนนี้ไม่มีแม่แล้ว ไม่มีความฝันอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าที่บ้านวันไม่มีใครทำให้วันแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าวันสร้างบ้าน จะมีคนไปดูแลบ้านให้เราไหม ไม่มีค่ะ แต่ถามว่าจะมีคนไปอยู่ไหม มีค่ะ มีคนไปอยู่ แต่เขาจะไม่รักษาความสะอาด เขาจะไม่ดูแลบ้านให้เรา เขาแค่ไปอยู่ เฉยๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วเราต้องรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ ซึ่งมันไม่ไหวค่ะทุกคน วันก็เลยเลือกว่าไม่เอา ไม่เอาบ้านแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นความฝันเราก็เลยเล็กลงค่ะ แล้วเราก็มองจุดความสุขของตัวเองว่าทำอะไรแล้วเรามีความสุข เราก็ทำนะคะ เพราะฉะนั้นวันก็เลยบอกหัวหน้าวันว่า โอกาสของวันที่จะทำงานให้เขาเนี่ย มันไม่แน่นอนนะ แต่วันบอกเขาว่าวันเนี่ยจะ บอกเขาก่อนล่วงหน้าทุกปี ปีนี้วันบอกเขาว่าวันจะทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งไปทำงาน สี่ วันนะคะ ส่วนปีหน้าวันจะบอกเขาอีกทีหนึ่งว่าวันจะทำงานนานแค่เยอะแค่ไหน วันก็จะลดจาก แปดสิบ นะคะ วันจะลดลงมาเหลือ ห้าสิบ แต่ว่าเมื่อไหร่วันบอกไม่ได้ค่ะ ว่าปีหน้าหรือเปล่า อีกสองปีหรือเปล่า อีกสามปีหรือเปล่า คือตอนนี้มันยังสนุกอยู่นะคะ วันก็ยังอยากทำให้มันได้มากที่สุด วันทำงานหนักวันนี้ไม่ได้เพื่อเงินเดือนเลยนะคะทุกคน เงินเดือนวันตอนนี้มันก็เรียกว่ามันคือเงินที่เราจะดูแลตัวเองในแต่ละเดือนไป และเงินเดือนของเราที่เราถูกหักภาษีไปอ่ะ มันก็คือเป็นเงินเกษียณอายุ เพราะว่าตอนที่วันอายุ หกสิบเจ็ด วันไม่แน่ใจว่าสามีวันอยู่กับวันไหม ที่สวีเดนนะคะ เงินใครเงินมัน คือเงินสามีเขาทำงานมาหนักมากเลย ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ เขาจะได้เงินเกษียณอายุ เงินก้อนนี้ ซึ่งมันมากพอสำหรับเราสองคนนะคะ คือเขาดูแลวันได้ตลอดชีวิตกับเงินก้อนนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาตายไป เงินก้อนนี้ก็จะหยุดไปด้วยค่ะ เงินก้อนนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้ส่งให้ภรรยานะคะ ส่วนภรรยาอยากได้เงินก้อนนี้เมื่อตัวเองแก่ ตัวเองก็ต้องทำงานค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นวันก็ทำเพื่อตัวเองว่า วันต้องทำไปอีกพักนึงเลยอ่ะ อยากกลับไปอยู่เมืองไทยตอนที่เราแก่ ไม่ได้กลับไปอยู่ถาวรนะคะ วันเลือกแล้ว ชีวิตวันไม่กลับไปอยู่เมืองไทยแบบถาวรแน่นอน แต่ จะไปไปมามานะคะ เดินทางไปไปมามาแบบเนี้ย จน จน จนตายนั่นแหละค่ะ วันก็เลยทำงานหนักวันนี้นะคะ เพื่อตัวเองตอนแก่ แล้วถ้าสมมุติว่าไม่มีคุณลุงอยู่ด้วย วันก็ยังดูแลตัวเองได้ประมาณนั้นนะคะ ก็ฝากรับฟังเรื่องราวของวันใน สาม ช่องทาง YouTube ตอนนี้นะคะ มาดามบ้านนาสวีเดน ครัวบ้านนาเมนูเด็ดและติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ส่วนคลิปแกงเลียงและกิจกรรมวันนี้ รอชมพรุ่งนี้เที่ยงพร้อมกันที่ช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณคุณไซอิ๋วที่เข้ามาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการทำเพจ เดี๋ยววันไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะลองทำค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ในช่องบานามาดามบ้านนาสวีเดน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ